ไม่ต้องไปหามันว่าคือใครไม่ต้องไปหามันให้รู้ว่า มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มันรู้ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าไอ้ตัวธรรมชาติตัวนี้ไม่มีอารมณ์ มันไม่มีอารมณ์อะไรเลย มันแค่รู้ ไอ้การแค่รู้เนี่ยแรกๆเราฝึกแค่รู้แต่เมื่อไหร่เราไปถึงธรรมชาติตัวนั้นน่ะไอ้ธรรมชาติตัวเนี้ย มันแค่รู้จริงๆโดยที่เราไม่ต้องฝึก เพราะว่า มันไม่เคยปรุงอะไรเหมือนจิต มันไปบอกว่าจิตเห็นจิตก็ได้ไอ้จิตตัวเนี้ยไม่ปรุงอยู่ปกติจิตมันไม่ปรุงอยู่แล้วไง ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ใช่จิตที่เป็นขันธ์อันมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มันตัวนี้ไม่มีอารมณ์อะไรมันจับให้จริงๆเราต้องสังเกตให้ได้ว่ามันมีคนที่รู้อยู่ มีคนที่รู้นี่แหละอีตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เข้าจะดึง เราไปให้หลุดจากภพชาติ แต่อีตัวที่ปรุงมันจะดึงเราให้กลับมันอยู่ในภพชาติมันจะเป็นอย่างนี้นะไอ้ตัวเห็นนี่จะดึงออก ไอ้ตัวหลอกก็จะดึงเข้า ไอ้ตัวเห็นนี่จะดึงออกไอ้ตัวหลอกจะดึงเข้า มันจะเป็นอย่างนั้นเลย คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นเฉยๆได้ ฝึกเห็นเฉยๆอ่ะมันก็จะไปอยู่ กับตัวจริง ที่เรากล้ายืนยันว่าพูดเรื่องจิตผิดหมดเลยไม่เพราะจิตมันไม่ได้คิดอยู่แล้วไง มึงไม่เห็นจิตไง จิตมันเป็นธรรมชาติรู้ จิตมันเป็นกระจกอ่ะจิตไม่เคยเสวยอารมณ์อ่ะ มันเห็นแต่มันไม่ได้เสวยอ่ะตัวเสวยอารมณ์คือตัววิญญาณอ่ะ มึงจะมาเถียงกูได้ไงมันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะบอกว่า จิตอย่างนั้นจิตอย่างนี้ใช่ไหม วิญญาณเป็น คือเขาอธิบาย เรื่องการสั่งสมว่า ภพชาติสั่งสมนู่นนี่นั่นอะไรเขาไปบอกว่ามันที่จิตใช่ไหม เขาไปที่จิตเขาบอกว่าจิตกับวิญญาณตัวเดียวกัน พระไตรปิฎกเขาว่างั้น แต่เราอ่ะมันเห็นแยกเข้าใจไหม ถ้าเขาพูดอย่างนั้นก็ถูกเหมือนกันนะถูกเหมือนกันแต่ถูกไม่ได้ถูกแบบในมุมที่เราเห็นเพราะเราเห็นลึกกว่านั้น ก็ถ้าบอกว่าจิตกับถ้าบอกว่าขันธ์ห้าเหมือนกันไงถ้าบอกว่ามันตัวเดียวกันไหมถ้าจะบอกว่าให้ฟันธงนะ สมมติว่าอะไร บางคนมัน สมมติมันหยิบขวด ไอ้นี่มาอย่างเงี้ยมันก็เห็นแค่นี้ใช่ไหมมันก็เห็นแบบนี้ใช่ไหม แต่เราเห็นข้างใน เราเห็นข้างในตูดขวดตรงนี้เราเห็นหมดเลยว่าข้างในมันเป็นอะไรอ่ะ แต่ของคนอื่นเขาก็เห็นแค่นี้ ธรรมชาติของมันก็คือเขาเห็นแค่นี้ แต่เราเห็นลึกเข้าไปกว่านั้น ถ้าจะบอกว่าคนอื่นเขาเห็นมันเป็นขวดแล้วแต่เราเห็นตั้งแต่เขาผลิตอ่ะ เข้าใจไหมคือเราไม่ได้เห็นมันเป็นรูปแล้วมันเป็นสร้างตัวตนแล้วเรารู้ที่มาที่ไปของมันเอาเงี้ยพูดง่ายว่าขวดมันเป็นมายังไงเรารู้ไงแต่คนอื่นก็เห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกอันนี้ไม่ใช่เขาใช่อยู่แต่เราเห็นมากกว่านั้น ต้องตีความหมายแล้วก็มันก็ไม่เคยถูก แล้วสิ่งที่เรารู้เรายืนยันได้ไงว่ามันจริงหรือไม่จริง จิตมันบันทึกบุญบาปดูที่นั่นใช่ไหมมึงเขาจิตมันไม่ได้บันทึกจิตมันเป็นธรรมชาติรู้เซนนะพูดถูกกันเนี่ยเซนอันนี้เซนตรง ที่เขาบอกพุทธไปอยู่กับเซนนะที่เขาบอกอะ ที่เขาบอกว่าเซนเนี่ยคือพุทธที่แท้จริงเนี่ยที่เขาพูดนะ เพราะว่าเซนเนี่ยพูดเรื่องจิตเป็นกระจกใช่ไหมแต่พุทธอะพุทธแบบไอ้เนี่ยแบบประเทศไทยเราเนี่ย เข้าใจว่าวิญญาณเป็นจิต เขาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อก็คือ อย่าไปเชื่อมันเราบอก สิ่งที่เรารู้ทั้งหมดอ่ะมันยังอยู่ในเส้นทางอยู่ไม่ใช่ว่ามันผิดหรือมันถูกนะ แต่ว่ามันอยู่ในเส้นทาง เราก็แค่รู้มัน แค่เรารู้มันเนี่ยมันก็หลอกเราไม่ได้แต่ถ้าเรารู้แล้วเราสงสัยมันก็หลอกเรา ถ้าไม่มีคนบอกก็มันหลอกหมดแหละ บอกแค่รู้แค่รู้แค่รู้มามุมไหนก็ช่างกูแค่รู้แค่รู้แค่รู้มึงเอาอะไรมาขายกูก็ไม่ซื้อมึงเอาอะไรมาบอกว่าดีกูบอกก็ช่างมึงบอกอะไรก็ช่างมากูก็ฟังมึงมึงจะว่าไงก็ช่างมึงแต่กูไม่เปิดประตูรับมึงอะอะไรอย่างเงี้ย ก็จำเนี่ยพระอะไรชื่ออะไรที่เถรบ้านลานเปล่าเห็นไหม ที่ตอนหลังเนนสอนอะที่เนนตั้งอุบายว่า อะไรอะมีเหี้ยอยู่หนึ่งตัว แล้วมันมีรูหกรูอะ จะทำยังไงถึงจับเหี้ยได้อะเนนถาม และไอ้เถรไปลานเปล่าเนี่ยมันก็เป็นคนที่สอนพระเป็นทหารมาเยอะแยะใช่ไหมมันก็บอกให้ปิดรูหมดเหลือรูเดียว เนนก็บอกว่าถูกแล้วให้ถึงเนี้ยมันเนนบอกอะบรรลุธรรมเลยอะไอ้พังนั้นอะไอ้ที่ว่าเถรไปลานเปล่าอะเพราะอะไรเมื่อไหร่ที่เราเหลืออารมณ์เดียวอะเรารู้อย่างเดียวอะ เราปิดความรู้ปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทั้งหมดอะ มันก็ ปฏิบัติง่ายขึ้น แค่รู้แค่รู้แค่รู้ไม่ต้องไปเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะใครจะไปรู้ได้ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันหนึ่งมีหูสองหูยังไม่รู้เลย ใครว่ามันจะมีหูสองหูมีตาสองตามีรูจมูกมีปากมีฟันกี่ซี่ มีนิ้วห้านิ้วมึงไม่รู้หรอกแต่พอ โดนอะไรปุ๊บมีดบาดปุ๊บมึงมีนิ้วทันทีเลยที่ผ่านมามันยังไม่มีนะ อะไรตกมึงเดินไม่รู้สึกอะไรหรอกพออะไรตกใส่หัวปุ๊บหัวแตกหัวมึงมีเลย นั่นแหละก็คือธรรมชาติของคนก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราฝึกแค่รู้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  มันก็ไหลน้อย ถ้าทำตัวเองให้เป็นกระจกนึกว่าที่เราจะเป็นกระจก ทีนี้มึงเป็นกระจกอ่ะมันก็ไหลไงมันก็ฟุ้งไปเรื่อยไง